คนท้องที่เริ่มตั้งครรภ์มีอาการแพ้ท้องมาก น้ำหนักไม่ขึ้นเลย ตอนนี้น้ำหนักลดไป หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม ถือว่าผิดปกติไหม เราจะต้องแก้ไขอย่างไร สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีอาการแพ้ท้องนะคะ ควรที่จะ ดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะ เพราะการตั้งครรภ์ของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนก็แพ้ท้อง บางคนก็ไม่แพ้อะไรเลย กินได้ดี อร่อยมากเลย น้ำหนักขึ้นพรวดพราด อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเช่นกัน สำหรับคุณแม่ที่แพ้ท้องนะคะ ถ้าน้ำหนักเท่าเดิม หรือน้ำหนักยังไม่ขึ้น หรือน้ำหนักลดบ้างเล็กน้อย ยังไม่ต้องกังวล ยังไม่ต้องซีเรียสนะคะ ว่าลูกของเราจะตัวโตไหม ลูกของเราก็จะดึงพลังงานที่สะสมในตัวคุณแม่ตั้งแต่ยังไม่ตั้งครรภ์นั่นแหละค่ะ นำไปใช้เนาะ ถ้าแพ้ท้องมาก กินอะไรไม่ได้เลย แค่น้ำเปล่า ก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนออกมาแล้ว วิงเวียนศีรษะแล้วนะคะ แนะนำว่าควรที่จะพบคุณหมอ เพื่อที่คุณหมอจะให้ยาแก้แพ้มารับประทาน เพราะคุณแม่บางคนนะคะ ทานยาแก้แพ้แล้วไม่ดีขึ้น อ่า กินแล้วก็ยังแพ้ท้องเยอะอยู่ คุณหมออาจจะต้องให้นอนโรงพยาบาลเพื่อที่จะได้รับน้ำเกลือนะคะ หรือว่าให้สารน้ำสารอาหารทางหลอดหลอดเลือดดำร่วมกับยาบำรุงและยาวิตามินบวกในน้ำเกลือนั่นเอง เพราะฉะนั้น อาการแพ้ท้องถือเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ บางคนอาจจะแพ้จนถึงใกล้คลอดเลยก็มี แต่บางคนก็ไม่แพ้